สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ย่าพาเข้าป่านะคะ วันนี้พี่ย่า เอ่อเพื่อนๆค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ย่านะคะ ก็พาเพื่อนๆเข้าป่านะคะ เราก็เห็ดดอกแรกนะคะ วันนี้ดอกแรกของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดขาเลยเนาะ เดี๋ยวเราหาต่อไปว่าจะมีอีกไหมเนาะ เออ มันต้องมีอีกจ้า อุ้ยทุกคนดูดอกนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย หัวดำปึ๊ดเลยค่ะทุกคน <laughs> หัวดำปื้ดๆเลยค่ะ ไปจ้า ไปกับแม่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเห็ดตับเต่าแล้วคะ หรือว่าอินดิโกหัวเห็ดนะคะเพื่อน ไปจ้า หาต่อค่ะ อุ้ย อุ้ย เพื่อนๆดู ยังไม่ทันได้ปิดกล้องเลย พี่อะ นี่ดู อ่า ทุกคน นี่จ้ะ สามดอกแล้ว เข้าป่ากับพี่ย่านะคะ อุ้ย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 ทุกคน ทุกคน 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 นี่ ยังไม่ได้ปิดกล้องนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ นี่จ้า นี่ น่ารักมากเลย อุ้ย วันนี้ได้แต่เห็ดดอกน่ารักน่ารักนะเพื่อนๆเนาะ เราตัดขาแล้วก็เอาใส่กระเป๋าไปเลยดีกว่า อุ้ย เดี๋ยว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 พี่ใหญ่นี่อีกดอกนึงเพื่อนๆ โอ้ อันนี้มันเป็นเห็ดตะปูหรือว่า อ่า เห็ดพับบอหรือเห็ดตะปูนั่นเองนะคะเพื่อน เออ เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน อันนี้กินได้จ้ะ อุ้ย เพื่อนๆ พี่ย่าเห็นเห็ดเยอะเลยอะ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดขาสี่ดอกนั้นก่อน เดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อนที่ฝนจะตกไปจ้าไปจ้า อันเห็ดตะปูอันนี้นะคะ เนื้อข้างในเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะเพื่อน เวลากินเราก็เอาไปลอกออกก็ได้ค่ะ หรือว่าไม่ลอกก็ได้ คือกินได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือเขายังอ่อนอยู่นะคะ อันนี้คือกินได้นะคะเพื่อน เห็ดพับบอหรือเห็ดตะปูนั่นเอง เดี๋ยวเรามาตัดขาเห็ดกันจ้ะ งามมากเลยค่ะเพื่อน พยากรณ์พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตกค่ะ พี่ย่าต้องรีบค่ะ เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกช่วงบ่ายโมงค่ะ ตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา เอ่อ เที่ยง สี่สิบห้า นะคะ อีกสิบห้านาทีเขาบอกว่าฝนจะตก เพราะฉะนั้นพี่ย่าจะต้องทำเวลาแบบสุดติ่งจิงกระเบลเลยค่ะเพื่อนค่ะ ยังไงก็นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เลยนะคะ ให้พี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนน่ารัก ไปจ้า เพื่อนๆดูดอกนี้ค่ะ ตั้งกุดจูดอยู่คนเดียวค่ะเพื่อน <laughs> อุ้ยตายแล้วได้แต่เห็ดดอกน่ารักน่ารัก เห็ดเอ่อเห็ดตับเต่าขาสั้นจะอร่อยกว่าขายาวนะคะเพื่อนๆเขาจะมีความหนาความหนุบความกรอบความหนึบหนับนะคะเพื่อนๆเขาจะมีมากกว่าพวกที่ขายาวนะคะ ใส่มาม่าอร่อยมากเพื่อนๆจ๋า พี่ย่าชอบมากๆเลยค่ะ อย่าใส่มาม่าเอ้า เอ้าสู เอาได้แค่นี้แหละจ้ะ ไปค่ะเพื่อน เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ กี่ดอก อุ้ยหลายดอกอยู่เด้ เพื่อนๆดูเดี๋ยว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 นะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ นี่ค่ะ ถอนดอกนี้ขึ้นมาก่อนอุ้ยน่ารักอุ้ยขึ้นมาทั้งรูยวงเลยค่ะท่านผู้ชมอุ้ยมีหลายดอกอยู่นะจ๊ะอุ้ยอุ้ยโดนอันนี้โดนกินค่ะเหลือแต่หัวเหลือแต่หัวแต่มาใกล้ๆกันตรงนี้มีอีกนี่ถอนเลยจ้านี่อุ๊ยแสดงว่าเขาอยู่ในหญ้านะทุกคน เขาอยู่ในหญ้า จับจับได้หญ้าดูอย่างเงี้ยถ้าเห็นเป็นหัวแข็งๆอะเห็ดเลยค่ะเพื่อน แต่รู้สึกว่ามีคนมาเก็บไปก่อนหน้าพี่ย่านะจ๊ะทำไมพี่ย่าถึงรู้เพราะว่าต้องเป็นฝรั่งแน่ๆเขาไม่ปิดรูค่ะเพื่อน รูโบเลย นิสัยไม่ดีเก็บเห็ดแล้วไม่ปิดรู ปิดรูหรือไม่ปิดรู มันมีผลยังไง มันมีผลตรงที่ว่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง มันมีผลตรงที่ว่าถ้าเราปิดรูความชื้นของเห็ดอะ ของเชื้อเห็ดอะ มันจะไม่หายไปไงฮะ มันจะไม่แห้ง เพราะว่าเห็ดเขาก็เห็ดเนี่ย เขาจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็ดเขาจะมีความ เขาจะขึ้นได้ก็คืออยู่ที่ดิน อากาศ แล้วก็รากไม้ ว่ารากไม้ที่เขาขึ้นอ่ะ คือรากอะไรนะคะ บางทีเห็ดชนิดเดียวกันหัวคนละสีเลยนะคะ อย่างเช่นเห็ดขอนสนเงี้ยค่ะเพื่อน เห็ดขอนสนน่ะ บางทีหัวก็คนละสี เพราะว่าเขาเกิดใต้ต้นไม้คนละต้น ปกติเห็ดขอนสนหัวจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ บางทีก็เป็นหัวสี สีเหลืองอ่อนๆค่ะ เพราะว่าเกิดอยู่ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันนั่นเองจ้ะ ไปค่ะหาต่อค่ะ อุ้ยสนุกวันนี้ เจออีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนฝนกำลังมา เฮ้ย นี่อีกดอกนึงทุกคนขา ฝนกำลังโอ้ยดอกนี้ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะรอด โอ้ยไม่รอดค่ะทุกคน ไว้เหมือนเดิม เอาดอกนี้ เห็ดในฤดูใบไม้ร่วง เก็บเห็ดในฤดูใบไม้ร่วงค่ะเพื่อนๆ พอดีเขาได้น้ำฝนนะคะ มีมันถ้าฝนตกเนี่ยเห็ดเขาจะออกนะคะเพื่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาหมดฤดูเขาแล้วนะ ถ้าเข้าฤดูหนาวเนี่ยคือเห็ด เห็ด เอ่อ เห็ดดำจะออก แต่ฝั่งพี่ย่าแถวบ้านพี่ย่าไม่มีเห็ดดำให้เก็บนะคะ นี่ค่ะเพื่อน น่ารักมากๆเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ทำเวลาค่ะ ทุกคนเขามีดอกเล็กๆ จีเขาค่ะ อยู่ตรงทางเดินค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ โดนกินไปแล้ว มีอีกจีหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ ข้างๆ กุจีกำลังทำงานอย่างหนักหน่วง นี่จ้ะ ก็ต้องเอาเข้าไปแหละทุกคน เนาะ เสียดาย เขาอร่อย เขากรุบกรอบนะเพื่อน เอาไปทำลาบเห็ดก็อร่อย เอาไปใส่มาม่าก็อร่อย แกงยิ่งอร่อยค่ะ เห็ดตับเต่า นี่จ้ะ ไปค่ะเพื่อน ทำเวลา ทำเวลาวันนี้ อ้อยอิงไม่ได้จ้ะ ทุกคนดูนี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ห้า หก ดอกเล็กๆตรงนี้ค่ะ นี่มีอีกดอกหนึ่งตรงนี้ค่ะ ข้างๆกัน เราถอนดอกนี้ไปเลยจ้ะ ถอนดอกนี้มาเลย แล้วก็อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เขายังเล็กอยู่ แล้วเราก็ถอนจุ่มนี้เลยจ้ะ โอ้ ดอกเล็ก เอาไว้ก่อน นี่ค่ะ ถอนเลยจ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ ถอนเลย เอาหัวหลุดเพื่อนๆ ขออภัย ตาก็มองหาเห็ด เอ่อ ตรงจุ่มอื่น <laughs> ขออภัยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ยาปรับกล้อง เฮ้ยนี่ ว้าว ใหญ่มาก มาจ้ะ ตัดขากันจ้ะทุกคน ดอกน่ารักมากเลย นี่ค่ะ หัวโดนกินไปหน่อยนึง น่าจะเป็นน้องทากหรือน้องกุดจีก็ไม่รู้ค่ะ แต่ก็ได้อยู่ โอ้ น่ารักมากเลย ไม่คิดว่าจะได้เห็ดนะนี่วันนี้ โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆดูค่ะ อย่าว่าพี่ย่านะ นี่ มันเห็ดในฤดูฝนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพื่อนๆต้องทำใจ นี่ค่ะ พี่ย่าก็ไม่อยากจะปาดออกเยอะนะคะ เสียดายเห็ด เพราะเขาอร่อยค่ะ เขาความกรุบกรอบเด็ดขาดเลยนะคะ เนื้อหนึบหนับ อร่อย ยังมีดอกเล็กๆนะ ที่พี่ย่าไม่เก็บ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมีเวลาแล้วเราก็ค่อยแวะมาเก็บเนาะ เราว่างเราก็ค่อยแวะมาเนาะเพื่อนเนาะ ถ้าฝรั่งไม่มาเอาไปก่อน มีฝรั่งผัวเมียคู่หนึ่ง เวลาพี่ย่าเข้ามาพี่ย่าจะเจอเขาทุกทีเลยค่ะ เขาชอบกินเห็ดแบบนี้ค่ะเพื่อน เขาชอบเห็ดตับเต่า เขาบอกว่าถ้าเธอเจออิงดิโกเห็ดเธอเก็บไว้ให้ฉันนะ เธอไปเก็บเฉพาะเห็ดผึ้งหวานเลยนะวสัน บอกพี่ย่าค่ะ โอ้ย เขาก็คงจะเอาไว้ให้อีแม่หรอกเนาะ นี่อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ยังเล็กอยู่จ้า เพื่อนๆเห็นอะไรไหมจ๊ะ ดอกเบ้อเร่อเลย ดู โอ้ย ลอดหูลอดตาชาวบ้านได้ไงนี่ฮะ อุ้ย ทุกคน โอ้ย โดนกินซะ เบลอปะเต๋อเลยเพื่อนๆ ดู เขาโดนกินแล้วค่ะเพื่อน พี่ย่าไม่เอานะคะ ขออนุญาต เอาไว้เช่นเคย เอาไว้เช่นเดิม เอาไว้เขาเป็นพันอยู่ในนี้แหละ ในป่านี่แหละ จะได้ เราจะได้เก็บในเวลาปีต่อไปเนาะ ไปค่ะ ทุกคนดูสองดอกนี้จ้ะ เป็นเห็ดผึ้งน้อยขาแดงนั่นเองค่ะ สวยน่ารักค่ะ พี่ยาจะเอาเข้าไปด้วยค่ะเพื่อน ไปจ้า อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เดี๋ยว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 อันนี้เป็นเห็ดเกลือจานเพื่อนจ๋า เห็ดเกลือน่ารักมากเลย ดู อันนี้เป็นเห็ดเกลือค่ะ ดูยังไงดูเออพี่ย่าดูยังไงว่าเป็นเห็ดเกลือ เห็ดเกลือพี่ย่าบอกหลายรอบแล้วว่า เขามีคู่เหมือนถ้าใครไม่รู้จักห้ามเก็บนะจ๊ะ หน้าดอกน่ารัก นี่เห็ดเกลือนะคะ เดี๋ยวนะ เลยขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็นเห็ดตับเต่านั่นเอง นี่เลยโอ้ยไม่ได้ นิ่ม นิ่มจ้ะ นิ่ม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  โอ้ย เสียดายเด้เนาะแล้วนี่เห็ดอะไร โอ้ยโอ้ยสามดอก โอ้ยทุกคน อันนี้สามดอก ตั้งเรียงกันตุ๊ปุอยู่เลย ดูสามกระดุมเม็ดเลยจ้า โอ้ยเพื่อนๆขาสะออนกับพี่ย่าไหม ดูค่ะ สามดอก นี่ค่ะ ไม่ใช่สามดอกนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย่าเห็นอีกแล้วพี่ย่าเห็นอีกแล้วอยู่ใกล้ๆกันเขามีดอกแม่เขาอยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่น่ารัก นี่เห็ดเกลือที่เก็บมาเมื่อกี้ นี่ นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆเอ้ยนี่ ว้าว ใหญ่มาก ทุกคนดีนะที่พี่ย่าเดินเข้ามาวันนี้นะเดินเข้าป่า ตอนแรกกะจะขับรถเลยกลับบ้านเลยแต่นึกยังไงไม่รู้ พยาเพราะว่าแฟนพี่ย่าป๋ามิกบอกว่าที่รักให้รีบกลับบ้านนะวันนี้ห้ามทะเลเทเทดนะ พี่ก็จ้าจ้าจ้าว่าสั่น แต่มันอดไม่ได้ นี่มาตัดขากันเลยจ้า เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆค่ะคุณผู้ชมที่รักยังไม่ได้ปิดกล้องเลยจ้า นี่อีกดอกนึงยังไม่กะจะพาเพื่อนๆตัดขาจุ่มนั้น แต่ ปรากฏว่าแงะมา เจอ น่ารัก คุณค่าที่คุณคู่ควรค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ นี่จ้า จุ่มเดียวนะคะค่ะ เรามาตัดขากันเลยจ้าเพื่อนๆค่ะ ทุกคนพี่ย่าจะบอกว่าพี่ย่าเอาย่ามมานะวันนี้พี่ย่าไม่ได้เอากับเอาตะกร้ามานะตะกร้าอยู่ในรถเพราะพี่ย่าคิดว่า อ่า คิดว่ามันจะไม่มีเห็ดนะ เพราะว่าฝรั่งคู่นั้นนะเขาจะมาเดินประจำ เดี๋ยวรีบตัดค่ะทำเวลานิดนึงนะคุณผู้ชมนะตัดไม่สวยก็อย่าว่าพี่ย่านะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปไอ้นั่นเอาที่บ้าน เอาหัวหลุด หัวหลุดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าเนาะ พี่ยารีบกลัวฝนตก ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตกอย่างหนักหน่วงทีเดียวเชียวนะคะ อุ้ย นี่จ้ะ อุ้ย เลิศค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชม ตรงสามดอกนั่นนะที่ย่ายังไม่ได้เดินไป ตากำลังสอดใส่ มาเจอดอกนี้ค่ะ เฮ้ย เห็ดผึ้งหวานค่ะคุณผู้ชม เห็ดผึ้งหวานจ้า อุตตะ โอ้ย ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยจ้า งาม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  ถอนจ้ารออะไร งามงาม โดนกินไปหน่อยนึง เขาพยายามจะเบียดต้นไม้เกิดขึ้นมานะคะเพื่อน นี่ค่ะ เรามาตัดขากันเลยจ้า ทุกคนสองดอกนั้นยังไม่ได้ตัดขานะคะ เหลือบออกมาเห็นอีกดอกนึงค่ะทุกคน เห็นดอกนี้ค่ะ อุ้ย อยู่เบื้องเดียวกันนั่นแหละ ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย มีอีกไหม มีอีกไหมยกมือฉายไฟหน่อย นี่จ้า ไปค่ะ รีบไปตัดขากัน วันนี้เราต้องทำเวลาจ้า เดี๋ยวจะต้องออกจากป่ากลัวฝน เพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะทุกคน เราจะให้ เอ่อ อะไรอะ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ฤดูนี้ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ด เห็ดขม เห็ดขมงามงามทุกคน ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆ น้องสม น้องปูนะคะ คุณติ๊กอิชยานะคะ ดูแลสุขภาพนะจ๊ะเพื่อนๆ รักนะทุกคน จุ๊บๆ วันนี้ก็แฮปปี้มากเลยค่ะ เข้ามาสำรวจเห็ด ได้ทั้งเห็ดตับเต่า ได้ทั้งเห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวานพี่ย่าจะไม่ ไม่ตัดเขาออกเยอะนะ อุ้ย มีหนอนจ้ะทุกคน นี่ มีอะไรเขาเรียกอะไร เสี้ยนดินใช่ไหม เนี่ย ตัวแบบนี้เขาเรียกเสี้ยนเนาะ เสี้ยนดินเนาะ โอ้โห งาม งาม งามค่ะทุกคน นี่จ้ะ สามดอก หาต่อหาต่อค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่ฝนมันจะลง ตรงนี้เราก็ตัดออกนะคะ เพราะว่าเขาเบียดหญ้าขึ้นมาค่ะ นี่จ้ะ อ่ะ ให้ดูฝั่งงามๆเนาะ งามเงิบ งามเงิบ ไปค่ะเพื่อนๆ หาต่อค่ะ